รายการล้มราชสีห์เมืองกรุง กำนันหวนผู้ยิ่งใหญ่แห่งแขวงบางปะกอกเขตราชบูรณะกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้ถูกมือปืนรุ่นใหม่ผู้ไม่มีประวัติอาชญากรรมโชว์วิทยายุทธบุกสังหารขาเบ้นอย่างอาจหาญแต่ไอ้หนุ่มมือปืนยังกระดูกอ่อน วิทยายุทธยังไม่ถึงขั้น เลยถูกสายตรวจบุคโลโชว์ฝีมือเหนือกว่า ตะครุบตัวเอาไว้ได้ทันควันและเมื่อขยายผลออกไป ไอ้หนูมือปืนสารภาพซัดทอดเพื่อนร่วมแก๊งเกี่ยวก้อยกันเข้าคุกเป็นแถวสารภาพว่าที่ต้องลงมือสังหารเพราะแค้นมีปากเสียงกัน แต่เบื้องหลังของคำสารภาพของกลุ่มเซี่ยวเหลียมเย่ที่พนักงานสอบสวนพบมีปัญหาที่น่าขบคิดหลายอย่างในรูปคดี นับว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของท้องที่สน.บุคโลอันสมควรจะได้รับการปรบมือจากประชาชนเพื่อเป็นกำลังใจในการปราบปรามโจรผู้ร้ายและเป็นผลงานแห่งความดีที่น่าภาคภูมิใจยิ่งเรื่องราวอันสาไม่จบเกิดขึ้นเมื่อบ่ายแก่ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถนนสุขสวัสดิ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเศษในช่วงเวลานี้ รถติดกันยาวเหยียดเพราะเนื่องจากเป็นเวลาเลิกงานพอดี รถราที่วิ่งสวนทางกันขวักไขว่ ไม่มีใครสนใจใครอันเป็นลักษณะวิสัยของคนกรุงเทพ แดนคนเก่งและคนรวยคนจน ปะปนกันอีรุงตุงนางยุ่งเหยิงไปหมด ภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ปากซอยสุขสวัสดิ์แปดหรือชาวบ้านเรียกกันว่าซอยวัดนั่งนิมิตรชายหนุ่มสามคน นั่งซุบซิบกันอยู่บนโต๊ะเหมือนกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งแต่สิ่งที่น่าผิดสังเกตชายหนุ่มทั้งสามได้มานั่งคุยกันอยู่ตั้งแต่ตอนแปดโมงเช้าแล้วหลังจากพูดคุยกันก็ไปไปหายหายอยู่อย่างนั้นจนเจ้าของร้านค้าสงสัย แต่ก็พกเอาความสงสัยนั้นเก็บไว้ในใจอย่างเงียบๆเครื่องดื่มที่ชายหนุ่มทั้งสามสั่งมาวางอยู่บนโต๊ะดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครสนใจกันมากนัก เพียงจะสั่งมาเป็นโล่เอาไว้แก้ขวยเขินเพื่อไม่ให้เจ้าของร้านไล่ออกจากร้านหาว่าเกะกะลูกค้าเข้ามาซื้อของ เวลาผ่านไปไม่นานนักรถเบนซ์สีเขียวคันงามก็แล่นมาตามถนนสุขสวัสดิ์แล้วหักเลี้ยวเข้าไปในซอยวัดนาคนิมิตนั้นอย่างเชื่องช้า เพราะผู้คนแออัดจอแจ ชายหนุ่มทั้งสาม หันมามองสบตากันยิ้มออกมาอย่างมีความหมายแล้วทั้งหมดก็ลุกออกจากโต๊ะ เอ็งตามมันเข้าไปเอาตอนนี้เลย ชายหนุ่มหวีผมแสกกลางหน้ากระตุก บอกกับเพื่อนร่างเล็กหน้าอ่อนโดยที่หนุ่มหน้าอ่อนก้าวตามไปอย่างไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาสาวเท้าก้าวตามรถเบนซ์คันงามที่กำลังคลานเข้าไปในซอยนั้นอย่างอารมณ์รีบร้อน ทันทีที่ตามไปทันชายหนุ่มหน้าตาตี๋ร่างเตี้ยก็กระตุกปืนออกมาจากเอว มองเห็นลำกล้องยาวเหยียดน่ากลัวเขาชี้เดไปที่ร่างชายหนุ่มใหญ่เจ้าของรถเบนซ์คันงามอย่างประสงค์ร้าย เฮ้ย เสียงเรียกออกมาจากปากของเด็กหนุ่มหน้าตี๋ด้วยภาษาของไทยแท้ ไม่ต้องตีความว่าจะเป็นภาษาของชนชาติอื่น เปรี้ยง เสียงตอนหลัง นี่คือเสียงปืนที่พ่นประกายไฟคำรามลั่นสนั่นซอย มันแม่นยำเหมาะเหม็งอะไรอย่างนั้นเพียงนัดเดียวของกระสุนปืนจากปลายรีวอลเวอร์กระบอกเครื่องร่างของหนุ่มใหญ่เจ้าของรถเบนซ์คันงามก็ผงะหงายปล่อยรถเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างขาดการบังคับเสียงดังโครมใหญ่มันชนเข้ากับรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าร้านเลยแฉลบขึ้นไปบนฟุตบาทเกียร์กระตุกเกิก แล้วเครื่องยนต์ก็หยุดการทำงานโดยอัตโนมัติ กำนันถูกยิงโน่นมือปืนมันหนีไปทางโน้น พลเมืองดีตะโกนขึ้น เมื่อเห็นรถเบนซ์คันงามชนเข้ากับฟุตบาท พร้อมทั้งร่างของหนุ่มใหญ่ฟุบหน้ากับพวงมาลัย น้ำสีแดงไหลโกรก กำนันถูกยิงเสียงตะโกนบอกต่อกันไปใช่แล้ว หนุ่มใหญ่เจ้าของรถเบนซ์คันนั้นคือ กำนันหวนคนดังแขวงบางประกอบที่คนในซอยต่างรู้จักกันดีหนุ่มหน้าตี๋ผู้สวมวิญญาณของมือปืนเพชฌฆาต พอลั่นกระสุนเสร็จมันก็ผละวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุแล้วตรงมายังปากซอยที่เพื่อนสองคนของมันยืนรออยู่ เฮ้ยไอ้เหลาหนีเร็วว่ะหนุ่มหน้ากระดูกหวีผมแสกกลาง รีบคว้ารถเครื่องมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่นั้น ขึ้นมาสตาร์ทเครื่องทันทีเสียงขันสตาร์ทกระทบกับท่อไอเสีย ไม่มีทีท่าว่าเครื่องยนต์จะทำงานไอ้ชอบเอ็งหนีไปก่อนเร็วเข้า เป็นไงเสร็จไหมไอ้พร ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำที่ถูกเรียกชื่อว่าไอ้ชอบ หันมาถามหนุ่มหน้าตี๋ มือเพชฌฆาตที่ชื่อไอ้พร เรียบร้อย รับรองไม่เหลือ เอ็งแน่ใจนะว่าไม่พลาด ปะโทเอ็งไม่เชื่อมือข้าเหรอ หนีไปเถอะแล้วเจอกันที่จุดนัดพบ หนุ่มร่างโย่งผละออกจากปากซอยนั้นอย่างรวดเร็วพฤติการของชายหนุ่มทั้งสามพูดคุยกันได้ยินถนัดชัดเจนเพราะทุกคนได้ตกเป็นเป้าสายตาของผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นทั้งหมดแย่แล้วรถไม่ติดว่ะไม่รู้เป็นอะไรของมัน ในขณะที่ชายหนุ่มอีกสองคนที่เหลือ กำลังจัดการอยู่กับรถเครื่องมอเตอร์ไซค์พยศนั่นเอง พลันก็ต้องชะงัก หยุดนี่ตำรวจมอบตัววางอาวุธเสีย ร้อยตำรวจตรีธงชัยแทนทรัพย์นายตำรวจหนุ่มรูปหล่อหัวหน้าสายตรวจของสน.บุคโลซึ่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของสิบตำรวจเอกสมนึกแจ้งวงป้องปากตะโกนไปทางหนุ่มมือเพชฌฆาตทั้งสองที่กำลังยักแย่ยักยันอยู่กับรถเครื่องเจ้ากรรมทำพิษอยู่ที่ปากซอยสุขสวัสดิ์เฮ้ยตำรวจมาตัวใครตัวมันวะ หนุ่มน้อยหน้าตี๋ร่างเตี้ย บอกกับเพื่อนที่กำลังสตาร์ทเครื่องรถมอเตอร์ไซค์สึกฉักอยู่อย่างนั้น มันไม่ต้องคอยคำตอบ มันทั้งคู่ใส่เกียร์หมาโกยอ้าวทันที ฉากการติดตามไล่จับระหว่างตำรวจกับคนร้ายได้เริ่มขึ้นเหมือนที่เห็นในหนังยังไงอย่างนั้นผู้คนแต่งฮือ เพราะกลัวถูกลูกหลงตอนนี้หาพลเมืองดีไม่ได้เลยเลยปล่อยให้ตำรวจเป็นพระเอกไปตามเนื้อเรื่อง ร้อยตำรวจตรีธงชัยแทนทรัพย์ไล่กวดตามไปติดๆโดยมีสิบตำรวจเอกสมนึกแจ้งวงช่วยกันสกัดอีกแรงหนึ่ง หยุดนะยอมให้จับซะดีๆนี่ตำรวจ หนุ่มตีน้อยไม่ยอมฟังเสียงยังคงตั้งหน้าตั้งตาวิ่งเพื่อให้หนีรอดจากเงื้อมมือของกฎหมายให้ได้ เล่นบทพระเอกกับผู้ร้ายอยู่ไม่นานในที่สุด หนุ่มหน้าตีก็จนมุม ทิ้งปืนยอมให้ร้อยตำรวจตรีธงชัย กับสิบตำรวจเอกสมนึก ควบคุมตัวแต่โดยดี นำตัวไปไว้ที่โรงพักก่อนป่านนี้เจ้านายคงมาถึงที่เกิดเหตุกันแล้ว ควบคุมตัวไว้ให้ดี ร้อยตำรวจตรีธงชัยสั่งกำชับสิบตำรวจเอกสมนึกซึ่งทั้งคู่ ได้กลายเป็นพระเอกผู้พิชิตมือปืนไปแล้วในตอนนี้ ทางด้านรถเบนซ์คันงาม เหยื่อของมือปืนบัดนี้ได้แน่นขนาดเต็มไปด้วยไทยมุงและเสียงร่ำโฮของหมู่ญาติมิตรเป็นภาพเหตุการณ์ที่ชวนให้เศร้ารันทดหดหู่หัวใจ อนิจจาคนเราไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ร่ำรวยล้นฟ้าหรือทุกข์ยากไร้เพียงใด สิ่งที่มนุษย์มีคล้ายคลึงกันก็คือความตาย การพลัดพรากมันเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลกชีวิตไม่มีปุถุชนคนใดจะอยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินทุกคนต้องตายเมื่อถึงเวลาที่ยมบาลกำหนด มูลนิธิป่อเต็กตึงทำหน้าที่ผู้เสียสละต่อสังคมอย่างไม่รังเกียจเดียดฉันเจ้าหน้าที่ทุกคน ทำหน้าที่เสียสละอย่างแท้จริงเป็นภาพที่ทำให้เกิดความศรัทธาแก่ชาวประชาทั่วไป ศพของหนุ่มใหญ่ได้ถูกหามออกมาจากรถเก๋งคันงามนั้นเพื่อพิสูจน์บาดแผลหารายละเอียดในการสอบสวนบันทึกคดีต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ร้อยตำรวจตรีพรชัยขันตีร้อยเวรหนุ่มรูปหล่อมารยาทดี อนาคตก้าวไกลเพราะขยันหมั่นเพียรได้ห่อแฟ้มคดีประจำวันพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาอันประกอบไปด้วย พันตำรวจโทวัฒนะกิตินันท์สารวัตรใหญ่ ร้อยตำรวจโทสาโรจน์พรหมเจริญหัวหน้าสายสืบพร้อมทั้งกำลังตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลบุคโลได้ร่วมกันเดินทางมาสอบสวนที่เกิดเหตุในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนั่นเอง การสอบสวนของร้อยตำรวจตรีพรชัยขันตีร้อยเวรเจ้าของคดีได้ความว่าคนตายซึ่งเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงหามลงมาจากรถเบนซ์คันงามมีชื่อว่าในหวนอายุ สี่สิบสอง ปี กำนันคนดังของแขวงบางประกอกเขตราชบูรณะ กรุงเทพมหานคร มีบาดแผลถูกยิงที่ต้นคอด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดเพียงนัดเดียวตายสนิทอย่างชนิดที่ไม่มีโอกาสได้สั่งญาติส่วนทางด้านผู้ต้องหามือปืนที่จับตัวได้ หลังจากนำมาสอบเครียดตลอดทั้งคืนอย่างชนิดนายตำรวจน้อยใหญ่ในท้องที่สน.บุคโลไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยเพราะมันเป็นผลงานที่จะต้องโชว์ก่อนฤดูการโยกย้ายปลายปี มือปืนตีน้อยที่จนมุมมันมีชื่อว่า นายสุพร อายุ สิบแปด ปีพร้อมด้วยปืนของกลางที่ใช้สังหารกำนันหวนเป็นปืนพกรีวอลเวอร์สมิธขนาดจุดสามห้าเจ็ด ชนิดที่ใครโดนเข้าไปแล้วไม่ต้องรอดูผลให้เสียเวลาต่อให้ล้มช้างมันก็ไม่เหลือ การขยายผลของชุดสืบสวนฝีมือดีโดยร้อยตำรวจโทสาโรจน์พรหมเจริญและร้อยตำรวจตรีพรชัยขันตีร้อยเวรหนุ่มรูปหล่อคนขยันได้เปิดเผยว่า ตามประวัติกำนันหวนคนตายเป็นคนดีมีฐานะร่ำรวยมากในเขตราชบูรณะ ชาวบ้านในซอยแปดหรือซอยวัดนาคนิมิตรรู้จักกันดีจนได้รับเลือกให้เป็นกำนันบางปะกอก และได้รับรางวัลแหนบทองคำจากกระทรวงมหาดไทยถึงสามครั้ง เรียกว่าเป็นกำนันดีเด่นของประเทศไทย มือปืนที่จับได้นั้นเป็นเด็กหนุ่มอายุเพียงสิบแปดปีไม่เคยมีประวัติอาชญากรแต่ทางสืบสวนรู้ว่าพวกนี้เป็นนักเลงคุมโรงหนังอยู่แถวพระประแดงต่อมาก็เข้ามาคุมมิวสิกคาเฟ่เป็นกัปตันกำลังห้าวหาญหวังจะมีชื่อเสียงในวงการมือปืนรับจ้างแต่ต้องมาแจ็คพอตเข้าเสียก่อน เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เดิมมีอยู่ว่ามือปืนสามคน อันมีนายสุพรเป็นคนรับแผนมาสังหารกำนันหวนส่วนเพื่อนอีกสองคนคือนายเฉลาอายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์และนายบุญชอบอายุยี่สิบเก้าปี เป็นคนดูลาดเลามีพยานเห็นว่ามันมารอคอยอยู่ปากซอยสุขสวัสดิ์แปดหรือซอยนั่งนิมิตรตั้งแต่ตอนแปดโมงเช้าของวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แต่ไม่มีโอกาสทำเพราะจังหวะไม่เหมาะรอคอยจนบ่ายห้าโมงเย็นกำนันหวนก็ขับรถเบนซ์มาคนเดียวเข้าไปในซอยประมาณสิบเมตร นายสุพรยังตามไปสังหารยิงทะลุกระจกเพียงนัดเดียวกระสุนเจาะลำคอรถก็เสียหลักไปชนฟุตบาท ผมถามว่าทำไมยิงเพียงแค่นัดเดียวนายสุพรผู้ต้องหาบอกว่าเชื่อมือตัวเองว่าไม่พลาดยิงหัวก็หลบได้ยิงคอแน่นอนดีดูท่าทางเขาไม่สะทกสถานที่ถูกจับได้ เขามีแววของอาชญากรเต็มตัวทั้งที่อายุอย่างน้อย เมื่อนายสุพรยิงเสร็จก็รีบวิ่งมาขึ้นรถเครื่องที่นายเฉลากำลังลากออกมาสตาร์ทเครื่องแต่ถึงคราวซวยรถเครื่องไม่ติดสตาร์ทอยู่นานคนมุงดูห่างๆเต็มไปหมดแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปขวาง จนกระทั่ง ร้อยตำรวจตรีธงชัยกับสิบตำรวจเอกสมนึกสายตรวจสน.บุคโลผ่านไปพบเข้าทั้งสามจึงเผ่นหนีตัวใครตัวมัน ทางตำรวจสนใจนายสุพรมากกว่าเพราะเห็นว่ามีปืนจึงตามไปจนสามารถจับตัวได้จับตัวนายสุพรได้เพียงคนเดียวนำมาขยายผลจึงทราบว่ามีเพื่อนอีกสองคนหนีไป เพื่อนอีกสองคนหนีไปนั้นได้นัดหมายกันเอาไว้ คงจะไม่รู้ว่านายสุพรถูกจับ เมื่อถึงเวลานัดหมายเวลา เก้านาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทางตำรวจก็ได้วางกำลังซุ่มเอาไว้ที่ทำงานมิวสิกคาเฟ่แถวพระประแดงก็รวบได้อีกสองคนคือนายเฉลาคนขับรถเครื่องกับนายบุญชอบผู้ดูลาดเลา หลังจากขยายผลต่อไปอีกผู้ต้องหาทั้งสามรับสารภาพว่า รับแผนมาจากเจ้านาย ผู้เป็นลูกพี่อีกตอนหนึ่ง ในวันเดียวกันนั้นจึงได้นำตำรวจไปควบคุมตัวนายวรเทพหรือดำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีมีบ้านอยู่ในซอยกิ่งจันทร์ ยานนาวากรุงเทพมหานคร ตอนนี้ตำรวจแยกตัวสอบจนนายวรเทพหรือดำรับสารภาพ โดยให้การว่าก่อนเกิดเหตุสิบวันได้ขับรถเฉี่ยวกับกำนันหวนผู้ตาย จนเกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงถึงขนาดกำนันหวนจะตบหน้านายวรเทพ หลังจากเลิกลากันไปแล้ว นายวรเทพเจ็บแค้น จึงขับรถตามสะกดรอยไปที่บ้านของกำนันหวน แล้วนำเรื่องที่เกิดขึ้นมาเล่าให้ลูกน้องทั้งสามฟัง จนกระทั่งมีการวางแผนสังหาร และตำรวจสน.บุคโลก็สามารถจับตัวคนร้ายได้ครบชุด รวมทั้งหมดสี่คน นายตำรวจพนักงานสอบสวนผู้ทำคดีได้เปิดเผยว่า แม้จะจับคนร้ายได้ครบ และสิ้นสุดที่นายวรเทพ แต่คดีนี้จะเรียกว่าสมบูรณ์ไม่ได้ เพราะมีเบื้องหลังซับซ้อน ขัดกับความเป็นจริงหลายอย่าง เช่นความแค้นธรรมดา เหตุเกิดมาตั้งสิบวันแล้ว ไม่น่าจะอาฆาต รถเครื่องที่ใช้ก็ขโมยมาจากท้องที่บางปรากฏ อีกทั้งก่อนลงมือ นายวรเทพ ได้บอกลูกน้องว่าคนตายเป็นเพียงนายหน้าทำบัตรประชาชน เบื้องหลังสอบดูแล้ว มีปัญหาฟ้องร้องกันเรื่องที่ดิน กำนันหวนเป็นคนรวย ทางครอบครัวก็ไม่ให้ความร่วมมือ นอกจากจะให้ทนายความมาพบ เพื่อจะให้การกับตำรวจเรื่องที่ดินนี่แหละ มีปัญหากันอยู่ ซึ่งเป็นประเด็นที่สาวไปไม่ถึง ถ้าจะเปรียบนายวรเทพผู้บงการ กับกำนันหวนคนตายแล้ว ก็เหมือนแมวกับราชสีห์คนละชั้นกันเลย ฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่นายวรเทพรับสารภาพว่าโกรธเคืองเรื่องรถเฉี่ยวกัน คนสำคัญที่อยู่หลังฉากการตายของกำนันหวนในครั้งนี้ ต้องเป็นคนมีระดับ ซึ่งนายวรเทพรับแผนมา เมื่อทำงานพลาดจึงยอมรับสารภาพติดคุกแทน ครับ ถ้าหากว่าเรื่องทั้งหมดที่ผู้ต้องหาทุกคนรับสารภาพไปแล้วนั้น ยังมีเบื้องหลังซับซ้อนต่อไปอีก ก็นับว่าเป็นแผนสังหารของจอมบงการชั้นเหนือเมฆ ชนิดที่พนักงานสอบสวน ต้องแหงนหน้าทำตาปริบๆ เพราะสาวไปไม่ถึงนั่นเอง ครับ นี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สน.บุคโล กรุงเทพมหานคร เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ